อ่านคำบรรยายจดหมายถึงพ่อหนูยังรอวันพ่อกลับบ้าน กลามะระกอที่พ่อนั้นหวานอยากปลูกไม่นานลูกโตน่าดู กฐินริมรั้วสูงขึ้นเลยบาพุ่มกระดังงาเลื้อยสูงประตู ถ้าตะวันชูคอชูจอรออยู่คงจะเงอดูคอยพ่อกลับมา แม่อธิบายที่พ่อไปทำงานเพื่อเงินเพื่อบ้านและเพื่อลูกยา จะมีบ้านโตมีรถโกสง่ามีหน้ามีตาเหมือนดังใครใคร พอไปคราวนี้แม้จะยาวนานพวกเราทั้งบ้านเป็นกำลังใจ แต่บางคืนแม่สะอื้นร้องไห้หนูแกล้งหลับไปสงสารแม่จัง สุดท้ายนี้ขออวยพรให้พ่ออยู่แดนไกลมีใจเด็ดเดี่ยว ขอพระคุ้มครองยามใจห่อเหี่ยวปกป้องและเลี้ยวร่ำรวยกลับมา กฐินริมรั้วสูงขึ้นเลยบาพุ่มกระดังอาเลื้อยสูงประตู ถ้าตะวันชูคอชูจอรออยู่คงจะเงอดูคอยพ่อกลับมา กฐินริมรั้วสูงขึ้นเลยบาพุ่มกระดังอาเลื้อยสูงประตู ถ้าตะวันชูคอชูจอรออยู่คงจะเงอดูคอยพ่อกลับมา กฐินริมรั้วสูงขึ้นเลยบาพุ่มกระดังอาเลื้อยสูงประตู ถ้าตะวันชูคอชูจอรออยู่คงจะเงอดู คอยพ่อกลับ
ปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ในการนำศพผู้เสียชีวิตหน่วยยังคงอยู่ในขั้นตอนของการลำเลียงทั้งเจ็ดศพกระจานแล้ว ในขณะที่การลำเลียงศพอีกเจ็ดศพที่เหลือนั้นก็ประสบกับปัญหานะครับเนื่องจากสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวยยังคงอยู่ในขั้นตอน
กระทินริมรั้วสูงขึ้นเลยบาพุ่มกระดังอาเลื่อยสูงประตู ถ้าตะวันชูคอชูชอรออยู่คงชะเง้อดูคอยพ่อกลับ กระทินริมรั้วสูงขึ้นเลยบาพุ่มกระดังอาเลื่อยสูงประตู ถ้าตะวันชูคอชูชอรออยู่คงชะเง้อ